สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เจ๊ตังพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามตัวเลขกับปู่สายเขมรนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทั้งช่องด้วยนะคะ ก็มางวดแรกนะคะ มาฝาก FC เนาะใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภในคลิปนี้นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขนะคะ ของปู่ให้สี่ห้าเก้านะคะ อาจจะตังมาติดตามครั้งแรกนะคะ มาฝาก FC เนาะใครที่เข้ามาก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
ใบนี้เลยนะคะ ที่มาตามอยู่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็วันนี้นะคะเดินทางมาที่เอ่อปูสายเขมรนะคะสี่ห้าเก้าสี่ห้าเก้านะคะ ถึงแล้วนะคะตอนนี้นะคะป้าจารย์ท่านบอกว่าถ้าเกิดท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีมีโชคลาภนะคะ ตอนนี้พระอาจารย์ท่านจะเอ่อทำหน้าต่างตรงนี้นะคะสำหรับสายบุญนะคะ หรือว่าใครที่โชคดีในงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเจ๊ตังไม่ได้ลงนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอพระอาจารย์เอาตัวเลขแนวทางมาฝาก FC นะคะ มาฝาก FC โอ้อันนี้เป็นทะเบียนรถพระอาจารย์หรือเปล่าคะนี่หกสองห้าเจ็ดเนาะพี่น้องหกสองห้าเจ็ดนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีในงวดที่แล้วนะคะเอ่อที่ได้ดูเอ่อทางช่องของทีมงานเนาะถ้าอยากร่วมทำบุญก็ทักทายมาได้นะคะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเราจะไปรอลุ้นนะคะ ว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะคะอ่ะอย่าลืมนะคะ พิมพ์รอไว้นะคะ
อยู่ในอ่างปูนเลยว่ามันนั่งฉี่ด้วย ออกอีกออกอีกคือเก่างวดนี้มันบ่ใส่นั่งแบบนี้
มันไม่มีที่นั่ง
อ่าออกออกคือเก่า
โอ้
ขออนุญาตยืนเด้อปู
เออเอาโลดเอาที่สบายใจ
มันมันแคบมันมาท่านแล้วเนาะจ้ะกุฏิ
อ่าบ่ได้แล้วอ่ากันอยู่แดดก็สิร้อน
ค่ะ
อ่าโอ้ไปบ้านไอ้ลานถ้ำเพิ่นนั่นก็เข้าอยู่โยมเนาะ
เข้าครับ
ค่ะ
ไปสั่นลูกปิงปองแบบบ่ทันได้ตั้งหลักกันเลยเนาะ
หนึ่งสี่เก่าเนาะค่ะ
อ่า อ่าบ่เบาไต้จับผิดซื่อๆอ่าเบาไต้จับผิดเก้าอันหล่นลงก่อนสิ
เก่าสี่
เบาไต้เออพอมันหล่นลง
แต่ว่าก็บอก FC สลับเพราะว่ามันตกลงมามันก็
อ่า แม่น
สลับ แล้วก็สรุปโค้งสุดท้ายให้
อ่า
FC กะสี่เก้ากับห้าสี่
อืมนั่นน่ะ
กะลาก็สี่ศูนย์เก้า
เออโอปอก็เห็นบอกให้ถ่ายภาพภาพไอ้ภาพไอ้ภาพนิ่งว่าแต่มันไปดึกแต่
ถ่ายไม่ทันครับมัวตกใจผมตกใจอยู่
มันไปเร็วนี่
อืม
ไปเร็วมันไหล
ครับ
มันไหล
แต่ว่าสี่ศูนย์เก้ากับห้าสี่ถ้าเลขหาตัวนั้นเขามาจับใส่กันมันก็ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ครับ อู้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
อืม ถือว่าก็โอเคอยู่ขอขอบบุญขอบคุณทั้ง FC ทั้งโอปอแล้วก็เบิกทรัพย์มนตการ
ทุกๆช่องที่นำไป
นะ ทุกๆอ่าทุกๆช่องที่มา
จ้ะ
ก็มีเสียงตอบรับเข้ามาอยู่ ตอบรับเข้ามาก็สั่งอิฐเพิ่นไว้ที่ไปเอามื้อวันเสาร์อืมสั่งอิฐประสานสีแดงก้อนละ12บาทรวมไรเบิ่งโลด6,000ก้อนมันเป็นเท่าใด
อืม
ก้อนเท่าไหร่นะครับปู่
โอ้ย 600ก้อนก้อน12บาท
สิบสองบาท
เออก้อน12 บาท
อิฐแดงก้อนละสิบสอง
อ่าอิฐแดงก้อนละ12บาท
ก้อนละสิบสองบาท
อ่า นั่นล่ะ
ก็
หกพันก้อน
พันก้อน
หกพันก้อน
ก็สำหรับ
บ่บ่สิเอามาเอาไล่เบิ่งมื้อนั้นมันไล่เบิ่งมัน600ก้อน
ก้อนละสิบสองบาท
หกร้อย
ก้อนละ 12บาท
นะครับ อืม
อืม
ก็จะ
เจ็ดพันสอง
ตอนนี้พระอาจารย์อยู่ทางวัดป่านี่ก็สร้างกุฏิแล้วก็สร้างศาลาเนาะค่ะ
แม่นศาลาเราก็คันคันเป็นจั่งบุญเด้อคันเป็นจั่งคันเป็นจั่งบุญเรานะก็อยากได้หน้าต่างเนาะศาลาคือศาลาเพราะว่าหน้าต่างหน้าต่างหกช่องอยากได้เป็น
ค่ะ
ค่ะ
หน้าต่างอ่ากุฏิก็มันบ่แล้วก็เฮ็ดไปส่ำนี้เงินที่ FC ทำบุญนำหั้นก็เฉลี่ยแล้วก็สิเอาไปเอาซื้อกระเบื้อง
ค่ะ
อ่าซื้อกระเบื้องซื้อกระเบื้องมาปูกุฏิแล้วก็สิซื้อซื้ออิฐมาใส่อยู่กุมภาวาที่เอารถไปเอาเองที่ได้เหมารถหกล้อเพิ่นไปเอานะเหมารถหกล้อเพิ่นไปเอาอืมได้มาได้บุญล่ะโยมบ่มีของไผดอกเฮ็ดแล้วก็อยู่บ่ได้ก็บ่ตายก็หนีหั้นน่ะสองอย่างนะโยมเนาะ
ค่ะ
อ่าเอา FC ทั้งช่องก็ให้พากันเอาไปใส่เบิ่งพินิจพิจารณาเบิ่งคันมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านเด้อโยมเด้ออ่าเอาไปเป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางกันอืมพร้อมไปหมู่เจ้า
พร้อมแต่โดนแล้ว
ได้ได้ได้เวลาไปหมู่เจ้า
พร้อมแล้วค่ะ
เป็นนิมิตฝันบ่ค่ะ
เออวันเด้เห็นมนตการโทรมาจักเดี๋ยวตัวใดให้เพิ่นบ่ฮู้จักว่าเดี๋ยวตัวใดเพิ่นก็พอดีปู่เอ้ยก็ซั่นเขาเจ้าสิมาขอโชคขอลาภนั่นก็เลยฝันนะโยมเนาะเออก็นี่เนี่ยเอาเมื่อคืนนี่ล่ะโลดอืมได้เมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืนเลยบ่ค่ะ
ตัวอะไรเนาะปู
เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งวันที่หยังวันที่
สิบ
วันที่
16
หกมีนา
สิบหก
วันที่16มีนา
ค่ะ
อืมคันเพิ่นช่วยเราเราก็ได้ล่ะคันเพิ่นบ่ช่วยเราก็บ่ได้อืมจด
จด
อ่ะบ่ลำดีลำไรมันยาก
จดพี่น้อง
ปู่
เอาเลย
บ่หนึ่ง
บ่เว้านิมิตฝันให้ฟังบ่
ผู้ว่าหลาย
อ่ะ
ค่ะ
ยายห่างผู้ว่าจดไว้พี่น้องผู้ใดอยากทำบุญ
อ่ะ
ตอนนี้คือสิเฮ็ดหน้าต่างเนาะค่ะปู่
อ่ะ เออเฮ็ดหน้าต่างครับนี่ล่ะกุฏินี่ล่ะอ่ะ
ค่ะ
กุฏิ ใส่ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิ่งถือบ่ถือก็เป็นแนวทางบ่มีผู้ใดยังรู้ได้ว่ามันสิออกตัวใดอ่าคนหมุนอยู่บางกอกอ่าวันหนึ่งคนหมุนอยู่พังงาเด้เนาะเออ คนบอกอยู่กลางป่าอืมอ่าวันนี้คนหมุนอยู่บางกอก คนบอกอยู่กลางป่าคือเก่าน่ะ อืมเป็นนิมิตฝันฝันนั่นล่ะขั้นฝันขั้นเดียวไปตีเอาก็สิพาก็ตียากโพดก็สิบอกเป็นตัวโลดดอกโยม
อ๋อเขาจำเขาไม่ได้ไปตียาก
ค่ะ
ว่ามันจังค่อยบ่ได้ไปตียากอืมจังค่อยบ่ได้ไปตียาก
ไหมคะ ค่ะ
นะได้หลายปานใดแล้ว เวลามันแล่น
เวลาเรียนได้เท่าไรแล้ว
ได้เรื่อยๆครับปู
อ่าได้เรื่อยๆ
ได้หาหน้าที่หก
ได้ครับได้
อืม
นาทีแล้วปู
อ่า หาที่หกนาที
ค่ะ
ไล่สดบ่นี่
ค่ะ
ครับ
อืมโอ้ไล่สดก็ดีเอาน่ะ เอาเตรียมตัว
ครับผม
อ่าจับปากกาสมุด
เตรียมตัวจด
รับปากกาแล้วครับ
มา
พี่น้อง
อืมบ่ต้องไปตีเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
บอกไปเป็นตัวโลด อ่าบ่ต้องเอาหลายหางดอก อ่า ออกก็ออกบ่ออกตัวนี้ก็ออก ออกตัวนี้บ่ออกก็ออกตัวใหม่คือเก่าหั่นล่ะ
อ่า
อ่า เอาเตรียมตัว FC FC ทุกคนเตรียมตัวเอา เอาเก้า
เก้า
แปด
แปด
สาม
สาม
อ้าวซ้ำนั่นล่ะโยม
เก้าแปดสาม
เออ เอาใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเอา
เก้าแปดสาม
สองตัวมีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ นั่นล่ะมีซ้ำนั่นละตัดเอา
ตัด ตัดเอาเนาะค่ะ
แขนเนาะค่ะเนาะ
อ่า ตัดเอา
อุ้ยแห้ง
เออ
เจตัด
หน่อยคักบาดนี้
ม่วงอันนี้เนาะตัดคากหลายหาสี่หาสี่สอง
อ่า อ่า
อย่าเขียนซ้ำ
เที่ย
โอ้ยมันคือไปเขียนหลายตัวแท้เขียนเลขแม่พุ่นน่ะ
เด้อ
เอ้ามนตการเด้อจังหลายตัว
ของปูงวดก่อนกันนี่เด้
อ๋อนี่ละมัน
โอ้โอ้เดี๋ยวเอาใช้งวดก่อนมายกเบิ่งเด้อเอามา
ค่ะกมลตการค่ะเขียนนี่ค่ะ
เก้าแปดซ้ำอีกไหมนะพี่
ดูโอปอเบิ่งเด้อโอปอเบิ่งเด้อ
งวดก่อนค่ะ
งวดก่อนนี่ย้อนเขียนซ้ำใน FC ได้หลาย
มื้อนี้คือบ่ซ้ำแต่มื้อนี้
นี่
ปูสิยกให้บ่
อันนี้งวดก่อนใช่ไหมครับปู่
อันนี้งวดก่อน
งวดก่อน
อืม เอ้นี่งวดก่อนเด้อเด้อ
งวดก่อน
ปูก็ว่าบ่ต้องไปลบมันถูกแล้วเนาะค่ะ
อ่ะ ถืออีดีเนาะ
เออถือกี่ดี
ครับ
เอานี่นี่นี่เห็นบ่นี่อืม
งวดก่อน
ของเก่าของเก่าเราใหม่
ของเก่ามาเราไหม
แต่บ่บ่อยากเบิ่งมันดอกโยมมันของเก่าเราใหม่เอาของใหม่ๆไปโหลดเนาะโยมเนาะ
คัน FC
อืมของใหม่ๆ
อืม
ผู้ใ
ไม่รอดครับ
อ่ะ
ต้เพิ่นก็อยากเบิ่งเนาะ
อ่ะเดี๋ยวจะเขียนเบอร์โทร
เอออ่ะอ่ะอ่ะเอาเอา
อยากเบิ่งกับตัวนี้แหละพี่น้องของเก่าบัดนี้มาเบิ่งของใหม่
เออ
ผู้คนไหนค่ะได้บางหันเนาะอันเขียน
ได้อบัดนี้
อ่า
ซ้ำกันสองเทีย
อ่า
นี่เนาะเป็น
เก้าแปดสาม
หาสี่หาสี่
สูตรมือใส่เนาะ
อ่า
ยังบ่เอาอยู่เพิ่นสิว่าเด้อเนาะ
เอางวดนี้ไปได้นั่นล่ะ ตามนั่นล่ะได้เก้าแปดสามตัดเอาพิจารณาเอา
ค่ะเขียนเขียนเนาะพี่น้อง
อ่า เอาไปอุดหนุนรัฐบาลเด้ออุดหนุนรัฐบาลไทยท่านรัฐบาลเพิ่นสงสาร
หยิบลอตเตอรี่
สาม
เฮา
นะคะ
นะคะ ของปู่สายเขมรนะคะท่านผู้ชม
อ่าเฮาก็สิได้ นะ
ตอนนี้ได้มาแล้วเนาะค่ะผู้สีสั่ง
อ่า เออ
ตัดเล่นเก้าแปด
กุฏิก็ได้
เออกุฏิศาลา
เก้าสามแล้ว
พอได้ต่อเติม
ก็ได้
ก็แปดสาม
ไงเนาะปูงวดที่แล้ว
แม่นเพราะอ่าก็เป็นจังบุญจังคุณ
จะได้ร่วมทำบุญกับปู่นะคะท่านผู้ชม
ทั้งทุกๆช่องที่
ค่ะ
มีศรัทธาเอามาให้
อืมได้คักอยู่
ได้ไปซื้ออิฐซื้อปูน
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเบิ่งเอาโลดทรายก็บ่มีหยังก็บ่มีอ่า
เดี๋ยวก็แล้วเนาะค่ะเนาะ ไปซื้ออีซื้อปูนคนละเล็กละน้อยก็
อ่า เออ
เดี๋ยวก็แล้วเนาะปู่
เก้าแปดสามหางเดียวค่ะ ปัดคือว่าตัวนี้
อ่า
เก้าแปดสาม
อ่า
ปีนบ่ล่ะปู่
ฮะ
ปีนหัวบ่หั่น
ห่วยอย่าไปหาปีนหาเปิ้นมันเถาะมันซื้อหลายมันผู้งบน้อยก็มี
เอาตรงๆเด้อเนาะ
เออ เอาแต่ผู้ที่เพิ่นสิไปเฮ็ดเอาอะโยม
หางเดียว
อยู่ที่ดวงเนาะปู่เนาะ
เออ มันมีเท่านี้เอาแต่สิไปเฮ็ดเอา
ผู้ใดสิไปเป็นหกแปดสามกับพิจารณาเอาเนาะ
อืม
เออ
จ้า
แล้วแต่ดวงเนาะ
พิจารณาเอาเออบอกเพิ่นนำ
ปูให้เก้าแปดสามพี่น้อง
แต่งวดบางเนืองเพิ่นกับให้ตรงๆบ่ได้ปีนดอกเนาะจ้า
อา อา
เก้าแปดสามตรง
คัน คันปีนก็สิเป็น
อา
สองตัวเน้นตัวไหนครับปู่
หกแปดสาม
พี่น้องอยากกัน
ฮะ
สองตัวเน้นตัวไหน
ไว้เป็นหกแปดสามเนาะค่ะเนาะ
โอ้จักสิว่าจั่งใดก็ว่าสิ83อะมันสิแม่นบ่
ปูเรามักแปดสาม
อา
ๆอืม
แปดสามสามแปดพี่น้อง
นั่น
ตัวเดียวห้างเดียวแขนแขนพี่
อืม
ค่ะ
น้อง
ปู่วัดป่าสายเขมร
อา
วัดป่าสาย
นั่นล่ะเอา
ปูดงปลา
เขมรค่ะท่าน
ไป
กล้วย
ผู้ชม
ไม่ใช่ป่ากล้วย
บอก
วัดป่าสาย
บ่เอาแล้วมันหก
บ่แม่นปลากล้วยมันหก
เขมร
กูว่าบ่เอาแล้วปลากล้วยมันหก
อืม ปู่วัดป่าสายเขมรนะครับ
ปูกลางป่าลึกลับ
อืม อา
สายเขมร
เก้าแปดสาม
อา หางเดียวโยม
สองงวดงวดที่สาม
หางเดียว
เก้าแปดสามหางเดียว
อาหางเดียว
อืม
อืม นั่นล่ะได้มาก็สิเอาไปมีหยังกินเดมาให้ติโอเดให้
แต่กี้ว่า
บ่จ้าให้กล้องเบิ่งค่ะ
กล้องเบิ่ง เว่ อๆๆมาเดี๋ยวตื่นตื่น
เด้ให้ปูซื้อเอา
ปู่ตื่น
ปู ปูไปซื้อเอาสิว่าเลยเนาะ
โอ้ยเห็นเพ้อๆเพ้อๆมาบัดนี้ มนตการแหม
ว่าเป็นปูสีโซ่ให้
เออ เออ
เขียนไหนแล้วปู
เออ
อ่ะ
ซื้อเอาสิว่าเลยเนาะ
เขียนตัวเออเขียนตัวใหญ่ๆอย่าเขียนตัวน้อยเออ FC
อืม
เขียนตัวใหญ่ๆแดงจึ้งครึ่ง
เพิ่นโทรมาว่ามันตัวน้อยโพด
ผู้เฒ่าบ่เห็นมัน
นี่แหละเนาะ
เออ
อืม
นี่เด้อพี่น้อง
อ่ะ
บ่เห็นก็โทรกลับมาถามได้
เออ
FC เพิ่นว่า
เด้อพี่น้อง อืม
บ่ได้ถืกน้ำดอก แต่ว่าอยากทำบุญเบอร์โทรมาเบอร์นี้เลยนะคะ โทรมาเลย
เออ โทรมาโลดโยม
บ้านผู้เพิ่นบ่ได้ซื้อ
อืม
ตั้งนะ
เพิ่นก็อยากทำบุญเนาะคันว่า
ตั้งมือนะ
เออ
สร้างกุฏิเนาะ
อ่าแม่สายบุญ
เออเออคือให้เฮ็
แม่นสายบุญค่ะ
เอาอย่าดำ
เพิ่งเพิ่งได้มาเมื่อคืนเลยแหละครับ
ดบุญเฮ็ดกุศล
ปู่สดๆร้อนๆเลยแหละครับ
ได้ ได้เมื่อคืนเด้โอปอเมื่อคืน
โอ้
เออ
เมื่อคืนถามเพิ่นว่าเอ้าคันสิเว้าความฝันให้สู่ฟังเนาะเว้า
เออดีพอดี
ครับ
ง่ายๆอ่าคัน
กูเหยียบไว้แล้ว
สิเว้าความฝันสู่ฟังเพราะว่าเป็นหยัง
ครับ
เพราะว่าเห็นไอ้อันไอ้เบอิหยังนี่
มนทการ
มนตการ
มนตการโทรมาวานนี่ก็เลยว่าปู่ว่างบ่ว่าซั้นอาจารย์ว่างบ่มื้ออื่นสิไปเดะเอ้ามาก็มาตั่วซั้นดอกก็เลยบอกภูมิเพิ่นว่าอยู่นี่เออบอกภูมิเพิ่นว่าเขาเจ้าสิมาเอาดอกไม้สวรรค์เอาโชคเอาลาภนำเด้ก็เลยว่า
ครับ
ก็เลยว่าไปเอ้า เอาก็ให้เขาตั่วเพิ่นได้ฮ้องว่างวดนี้ถูกอีกงวดนี้ถูกอีกงวดนี้ถูกอีกเพิ่นเอิ้นอยู่สามเที่ยนะเพิ่นว่างวดนี้ถูกอีกว่าซั่นเพิ่นว่านะอันนี้ก็จัก้สิแม่นบ่แม่นนะ
โอ
ว่าจะได้กับปู
เพิ่นว่างวดนี้ถูกอีกงวดนี้ถูกอีกเพิ่นเว้าอยู่สามเทื่อ
สาธุ
ค่ะ
อ่า
เจ๋งๆตรงๆเด้
อ่าเพิ่นเลยบอกเพิ่นเลยเพิ่นเลยบอกว่าไอ้งวดนี้ถูกอีกก็เลยถามเพิ่นว่าถูกอีกมันสิไปตัวใดเพิ่นเลยบอกว่า983
อ ขิงลูก
983เพิ่นว่าจั่งซี้นะโยมเออให้
อืม
เปิดห้องเลย
โอ
983เออเพิ่นบ้อก 983อืม
เอาเจ๋งๆเลยพี่น้อง
เพิ่นบอกว่า 983 เราก็เอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่งเอา
อืมบอกให้เจ๋ง
ค่ะ
เออเพิ่นว่า 983เราก็ว่า
ถืออีก ผู้ใดดอกห้องปู่
เก้าแปดสามเก้าแปดสาม
มันมันมันเป็นเสียงผู้ชายตั่ว เป็นเสียงผู้ชาย เป็นเสียงผู้ชายมาบอกกับผู้เก่าเพิ่นนั่นล่ะ คือผู้เพิ่นที่เคยมาบอก คืองวด907000นั่นล่ะคือเพิ่นมาบอก
ค่ะ
ครับ
งวดนั้นเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เราบัดนี้เพิ่นก็คืองวด150จังซั่นน่ะก็มันมันเป็นของของเก่าเนาะ
ค่ะ เป็นภูมิ
อ่า
ครับ
เป็นของเก่า
วันหนึ่งก็ 54 เนาะ459 954ก็จังเป็นจังบุญเรามันก็ถูกถูกอยู่ดอกงวดนี้ก็ถูกคือเก่าหั่นล่ะโยม
ค่ะ
อ่าอุดหนุนรัฐบาลถือคือเก่าหั่นล่ะศรัทธาคือความเชื่ออ่าศรัทธาคือความเชื่อถือโลดรัฐบาลเพิ่นช่วยเราไปอุดหนุนรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
อ่าคันเราเฮ็ดเราสร้างบ่ได้เอาไปใช้เงินทุกเบี้ยทุกบาท เดี๋ยวซื้อรายการมาสิมาเบิ่งนั่นที่ได้มาหั่นก็ไปนั่นใบบิลใบบิลที่มีหั่นไปซื้ออิฐมาให้แล้วหั่น
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ